เรื่องของเทคโนโลยีความก้าวหน้าทางการแพทย์ค่ะ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เปิดตัวศูนย์หุ่นยนต์ผ่าตัดระบบใหม่ครั้งแรกในประเทศไทยและอาเซียน ยกระดับบริการแพทย์ด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ตอบโจทย์ผู้ป่วยยุคใหม่ด้วยการผ่าตัดแม่นยำ ฟื้นตัวไวและปลอดภัยมากขึ้นค่ะ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เปิดตัวศูนย์หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัด New Chapter of Med ซี เอ็ม ยู Robotic Surgery Center ครั้งแรกของไทยและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ พร้อมยกระดับคุณภาพระบบสุขภาพไทยด้วยเทคโนโลยีการผ่าตัดที่ทั้งแม่นยำ ยืดหยุ่นและเป็นมิตรกับผู้ป่วย ระบบหุ่นยนต์ใหม่นี้นะคะ ถูกออกแบบให้รองรับกับการผ่าตัดในอวัยในอวัยวะหลายระบบ ด้วยแขนกลที่เคลื่อนไหวเลียนแบบข้อมือของมนุษย์ แต่ว่าคล่องตัวยิ่งกว่า ผสานกับคอนโซลควบคุมตามหลักสรีรศาสตร์ ผ่านจอแสดงผลสามมิติแบบเรียลไทม์ทำให้ศัลยแพทย์ทำงานได้แม่นยำยิ่งขึ้น แม้ในการผ่าตัดที่ซับซ้อนหรือกินเวลานาน รองรับการผ่าตัดในหลากหลายระบบของร่างกาย เช่น ระบบทางเดินปัสสาวะ มะเร็งต่อมลูกหมาก กระเพาะปัสสาวะ ไต ระบบทางเดินอาหาร เช่น มะเร็งลำไส้ใหญ่ หลอดอาหารทวารหนัก ตับ ตับอ่อน และน้ำดี เช่น มะเร็งตับ ศัลยกรรมทั่วไปและนรีเวช เช่น ไส้เลื่อน เนื้องอกมดลูก เนื้องอกรังไข่
ทั้งนี้ค่ะคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เริ่มนำหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดมาใช้ในการรักษาผู้ป่วยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะคะโดยเน้นการผ่าตัดมะเร็งต่อมลูกหมากและการผ่าตัดมะเร็งลำไส้ใหญ่ค่ะโดยหุ่นยนต์ผ่าตัดค่ะไม่ใช่แค่เครื่องมือแต่เป็นเพื่อนร่วมทีมที่ช่วยให้แพทย์ทำหัตถการได้อย่างมั่นใจและมีประสิทธิภาพสูงสุดไปฟังเสียงคณบดีคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ
สมัยก่อนถ้าผ่าลึกผ่ายากเนี่ยมันจะผ่าตัดด้วยกล้องโดยวิธีปกติ ซึ่งแขนเขาจะขยับได้ไม่เยอะ หรือบางคนก็ใช้การผ่าตัดแบบวิธีเปิด ซึ่งผ่าแบบนี้ทำให้คนไข้มีการเจ็บตัวจากแผลผ่าตัดค่อนข้างมากครับ แล้วก็เวลาเราเลาะด้วยการผ่าตัดด้วยวิธีเปิดเนี่ยจะเลาะเนื้อเยื่อเยอะก็จะมีโอกาสที่จะมีเนื้อเยื่อข้างเคียงก็อาจจะมีการบาดเจ็บบ้าง เมื่อเราใช้หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดทำให้รูผ่าตัดแผลผ่าตัดเนี่ยแผลเล็ก เพราะว่าเจาะรูเข้าไปแล้วใช้กล้องเข้าไปส่อง และเวลาเลาะตัดเยื่อเยื่อต่างๆ จะตัดได้แม่นยำชัดเจน แล้วก็การบาดเจ็บต่ออวัยวะข้างเคียงก็จะน้อยมาก ข้อดีสำคัญเลยนะครับก็คือสามารถฟื้นตัวได้เร็ว ขอบเขตการผ่าตัดก็จะมีความแม่นยำและคนไข้สามารถกลับไปอยู่ที่บ้านได้เร็วขึ้น แล้วกลับไปทำงานได้เร็วขึ้นครับ
การเปิดตัวศูนย์หุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดในครั้งนี้นะคะ ถือเป็นก้าวสำคัญในการผลักดันระบบบริการสุขภาพให้ก้าวไปสู่มาตรฐานสากล โดยประชาชนจะได้เข้าถึงการรักษาที่มีประสิทธิภาพ ปลอดภัยและลดภาวะแทรกซ้อน และยังสะท้อนว่าเชียงใหม่กำลังก้าวขึ้นสู่เป็นศูนย์กลางด้านสุขภาพระดับภูมิภาคที่พร้อมเชื่อมโลกด้วยนวัตกรรมและความหวังใหม่ของผู้ป่วยทุกคนค่ะ
ก็ปัจจุบันจริงๆการแพทย์ก็